มาดูกันซิว่าสารอาหารที่สำคัญต่อผู้ชายมีอะไรบ้าง
คำเตือน รายการนี้เป็นเพียงรายการแนะนำสินค้าไม่ได้มีเจตนาชี้นำผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสมองคิดเองตัดสินใจเองได้ดังนั้นอย่าดราม่ากับรายการนี้เข้าใจตรงกันนะรักนะจูบจูบ
สนับสนุนโดย seya มากันที่สัปดาห์นี้กันครับ มาพักเรื่องการเปรียบเทียบสินค้ากันสักหน่อย และเรามาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของท่านชายกันบ้าง ซึ่งปัจจุบันนี้คุณผู้ชายส่วนใหญ่ก็เริ่มจะหันมาสนใจตัวเองกันมากขึ้น ซึ่งสารอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงและเสริมสร้างส่วนต่างๆของท่านชาย ซึ่งรายการผู้บริโภคในครั้งนี้เราจะขอแนะนำ8สารอาหารที่สำคัญของท่านชาย จะมีอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตั๋งถังเช่ากันครับ ซึ่งถังเช่ามีราคาสูงมาก เพราะมันถูกขนานนามได้ว่าเป็นไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัยเลยก็ว่าได้ เพราะในสมัยโบราณนะครับ ตั๋งถังเช่าชาวจีนและชาวเอเชียนิยมเป็นอย่างมาก เพราะมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย และที่สำคัญช่วยเสริมพลังผู้ชายอีกทั้งยังบำรุงไต เสริมระบบภูมิคุ้มกัน บรรเทาอาการอ่อนเพลีย บรรเทาอาการภูมิแพ้ บรรเทาอาการไอและละลายเสมหะ บรรเทาอาการหอบหืดอีกด้วยซึ่งตั๋งถังเช่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อรา และก็เติบโตจากตัวหนอน โดยหนอนชนิดนี้จะเติบโตใต้ภูเขา เมื่อน้ำแข็งละลาย สปอร์ก็จะถูกพัดไปตกพื้น และหนอนก็จะกินในที่สุด จนกระทั่งฤดูร้อน สปอร์เหล่านั้นก็กลายเป็นเห็ดที่งอกออกจากตัวหนอนดังกล่าว จนเห็ดเหล่านั้นเติบโตและเป็นสมุนไพรที่เรียกได้ว่าหายากและราคาแพงที่สุด โดยปัจจุบันตั๋งถังเช่าหายากและราคาแพงมากๆ ซึ่งตั๋งถังเช่าเกรด A มีราคาสูงถึงกิโลละล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ถัดมาจินเซ็ง จินเซ็งคือสารสกัดโสมนั่นเองครับ เป็นเวลากว่าพันปีแล้วที่ชาวจีนนำโสมมาใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ และได้ผลเป็นอย่างดี มีคุณสมบัติในการรักษาโรค ดีกว่าโสมที่นำมาปลูก จึงมีราคาแพงกว่า โสมเป็นสมุนไพรที่นำมาใช้ในการบำรุงร่างกายและใช้รักษาโรคได้หลายชนิด เพิ่มพละกำลังและสร้างความต้านทานโรคมากขึ้น จึงไม่แปลกที่ความแพงของมันจะอยู่ในราคาที่สูง เพราะปัจจุบันมีความต้องการเป็นอย่างมาก กระชายดำสมุนไพรชั้นยอดที่เหมาะสมสำหรับท่านชายโดยแท้จริง มันถูกขนานนามว่าเป็นไวอาก้าเมืองไทยเลยทีเดียว สมุนไพรไทยกระชายดำนั้นมีสรรพคุณมากมาย และสามารถใช้เป็นยาอายุวัฒนะช่วยชะลอความแก่ มีคุณค่าทางคงกระพันชาตรี ต่อมาครับวิตามิน B6 เป็นหนึ่งชนิดที่สำคัญต่อร่างกาย หากนึกไม่ออกวิตามิน B6 มักจะอยู่ในเครื่องดื่มบำรุงกำลังทั้งหลาย ส่วนสรรพคุณช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลีย เสริมความแข็งแรงและคุณสมบัติพิเศษของวิตามิน B6 คือ ป้องกันโรคทางระบบประสาทนั่นเองครับ ซิงค์อะมิโน คือสารชนิดหนึ่งที่ท่านชายนั้นหากได้ทานเข้าไปแล้วจะเป็นผลดี เพราะเจ้าซิงค์อะมิโนมีหน้าที่บำรุงของระบบการเติบโตของท่านชาย และช่วยปริมาณอสุจิ แถมประโยชน์นอกเหนือจากนั้นคือช่วยบำรุงผิวหน้ารักษาสิวอีกด้วย โกจิเบอรี่หลายคนรู้จักและคุ้นเคยชื่อนี้เป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าโกจิก็ถูกนำมาผสมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ผลโกจินี้มีประโยชน์มากครับ เพราะมันสามารถต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณลดริ้วรอย โคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 สิ่งนี้ก็คงคุ้นชื่อ ไม่ว่าจะเพศใดก็สามารถทานได้ทั้งนั้น เพราะมันเป็นสารที่บำรุงผิวพรรณลดริ้วรอยได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าครีมบำรุงผิวหน้าต่างๆ ก็มีส่วนผสมของโคเอนไซม์ทั้งนั้น ซิลิเนียมอะมิโนเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการมากๆ เพราะมันมีคุณสมบัติทั้งร่างกายตั้งแต่บำรุงยันขับถ่าย และคุณสมบัติเด่นๆของมันก็คงจะเป็นการช่วยในการมองเห็น บำรุงผิวและเส้นผม ป้องกันรังแค ทั้ง 8 ชนิดที่เรากล่าวมานี้หาซื้อได้ทั่วไป หรือปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์อาหาร เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุที่สำคัญต่อท่านชายเหล่านี้ เพื่อสะดวกในการบริโภคและเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านชายที่ใส่ใจสุขภาพอีกด้วย แต่อย่าลืมนะครับว่าการบริโภคของบำรุงกำลังอย่างเดียวมันก็คงไม่พอ ดังนั้นการออกกำลังกายก็สำคัญเช่นกัน สนับสนุนโดย seya